สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กับปืนพกคู่สาย burst Diamatti โอเค ข้างล่างเลยฮะ ระเบิดนะระเบิดนะระเบิดนะตรงนี้มีระเบิดนะ โอ้โหเสียงเสียงอะไรครับเนี่ย โอเคครับกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับเราอยู่กับปืน Diamatti นะครับ ก็คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปปืนพกคลิปที่สองในช่องของผมนะครับผมก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับเอาละสำหรับปืนนี้นะครับเดี๋ยวไปดูของแต่งกันเลยนะครับ ชิ้นแรกก็จะเป็น muzzle นะครับผมใส่เป็นตัวนี้เลยครับตัวสุดท้ายนะครับแล้วก็ชิ้นต่อมาจะเป็นบาเรลผมใส่เป็นตัวสุดท้ายเหมือนกันนะครับแล้วก็ชิ้นต่อมาจะเป็นเลเซอร์ตัวสุดท้ายเหมือนกันนะครับผมแล้วก็ magazine นะครับใส่ไปเลยครับสิบสามนัดนะครับแล้วก็อันสุดท้ายก็จะเป็นนี่เลยแล้วก็ชิ้นสุดท้ายนะครับก็จะเป็น perk นี้เลย Dual Wield นะครับก็คือ perk Akimbo นั่นแหละครับปืนจะกลายเป็นปืนพกคู่นะครับสำหรับเซตนี้นะครับคือเล่นได้แค่ระยะใกล้ระยะเดียวนะครับระยะกลางเนี่ย บอกเลยว่า เน่าครับ <laughs> สำหรับปืนพกคู่ Diamatti กระบอกนี้มันจะโหดขนาดไหนเดี๋ยวเราไปชม gameplay กันเลยครับ จ้าเอ๋ กำลังใส่เกราะอยู่เลย หวานเจี๊ยบเลยครับแบบนี้ เรียบร้อย มีคนโดนเคมายถึงข้างบน อืมขอ ยู เอ วี ได้ปะไม่มีฮะ
Your team has deployed a radar jammer.
ขึ้นมาข้างบน เขาขึ้นมาทำไม อ้าวไปไหนแล้ววะ เอา เออ <laughs> โอ้โหเกือบตาย โดนสตันอัดหน้าฮะ ดีนะเป้าอยู่ตรงหัวเขาพอดี ไม่งั้นนี่ขิดครับผมบอกเลย เฮ้ย เอาโดนเคไมผมพอดี เป็นไงล่ะสองร้อย ไอ คิว ฮะบอกเลย วางไปอีกที่เดิม <laughs> เผื่อมาอีก มีคนโดนอีกแล้ว ไหนอะ วิ่งออกไปแล้วฮะ เอาโดนเกมไอผมอีกแล้ว บอกแล้วเป็นไงล่ะ สองร้อย ไอ คิว สุดจัดเลย เอาแล้วหมอนี่ไม่ชุบเพื่อนอ่ะ เอาวางที่เดิมนี่แหละ เฮ้ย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  มาละ มาละฮะโอเค assist ก็ดีฮะ ดีกว่าไม่ได้อะไรเลย วางไว้ โอ้โหอับจนกรอบมาก โอ้ โอ้โห เพื่อน เรียบร้อย ตัวหนึ่งเรียบร้อย ใจเย็นนะเพื่อน ช่วยเพื่อนก่อนนะเอาชุบดิ เดี๋ยว เอา what the fuck เฮ้ย <laughs> ทำไมเมื่อกี้มันชุบไม่ได้ผมงงโอ้ย โอ้ยเพื่อนเพื่อน เอาเถอะเพื่อนเออ โอ้โหไปแล้ว <laughs> ยกตี้ เอาดิ หืม อย่าดูถูก เอ็ม พี เจ็ด นะเว้ย โอ้ย คนโดนฮะ เอาดี เอาดี มาดิครับ ข้างล่าง อุ้ย จัดการดิเพื่อน โอ้ <laughs> ดาวคู่ไปดิ ผมเนี่ยดาวระเบิดตัวเอง ช่วยด้วย ช่วยด้วยเพื่อนครับ โอเคครับ โอ้โห รอบนี้เราเจอตี้คุณภาพนะ โอ้โห เล่นระเบิดควันเลยเหรอ โอ้โห โดนเคไม้สองร้อยไอคิวผมอีกแล้ว เป็นไงล่ะ บอกเลยวางดักไว้ทุกทาง อีกฝั่งนี้หัวร้อนอ่ะผมบอกเลย โดนเคไม้เข้าไป โอ้ ระเบิดควันอีกแล้ว หยิบผิดหยิบผิด บ้างฮะ เก็บอะไรอยู่ <laughs> เมื่อกี้เขาใส่กรออยู่นะ เราก็หลอยหลังเขาเลย บนหลังคาฮะ โอเค ยู เอ วี ฮะ สวย เปิดดิ โอ้ยังเปิดไม่ได้ อันนี้ก็ยังใช้ไม่ได้ อะไรครับเนี่ย ไอคนเดิมนี่แหละผมจำได้ เฮ้ย โอ้โห โดนระเบิด โอ้ไม่ตาย โอ้โหค้อนฟาดค้อนฟาด โอ้โหเขาเล่นเอาไม้เบสบอลฟาดเพื่อนผมตายเลยฮะ สุดยอดเลย เสียงปูนอยู่ข้างล่างเลยฮะ นี่ไง ขอฟิน เอ้า เอ้า โดนสไนสอยหัวก่อนซะงั้น ไม่เท่เลยฮะ เฮ้ย โอ้โห เนียนเลย เนียนเลย ยังเนียนน่ะ ระเบิดนะระเบิดนะระเบิดนะตรงนี้มีระเบิดนะ โอ้โหเสียงเสียงอะไรครับเนี่ย ปิดครับ ต้องเดินระวังระวังนะ เฮ้ยเฮ้ย ตกใจหมด โอ้โหแล้วดู skin พี่เขาครับโอ้โห ไอชื่ออะไรจะจำไม่ได้ชื่อ skin นี้ แต่ว่ามันหลอนนะ โอ้โหอยู่ดีๆโบ๊ะบ้ามา โอ้โหอุตส่าห์จะสไลด์ยิงเท่ๆกลับมาโดนลูกซองซะงั้น เห็นนะเห็นนะ เห็นนะ โอ้โห เลือดเหลือติ่งเดียวครับตอนนี้ ใครมาอีกวะ เออ อืมโดนเข้าไป <laughs> กับดักกับดัก มันคือกับดัก หลบแล้ว มาดิ โอ้โหไม่ โอ้โห โอ้โห <laughs> reload อยู่ เอาหลักก่อนนะ เอาหลักก่อน โอ้โหมันเยอะไปนะตรงเนี้ย เฮ้ย อย่ามานะมึง เสียวจัดเลยฮะตอนนี้ เสียงปืนอยู่ข้างล่างแหละฮะ นี่ไง ขอวินเอ้า เอ้าโดนสไนสอยหัวก่อนซะงั้น ไม่เท่เลยฮะ โอ้อย่ายิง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  เออ ห่วยห่วย แก้แค้นนี่คือการแก้แค้นนะครับ เวลาจะหมดแล้ว เข้าดิเข้าดิเดี๋ยวตาย <laughs> เดี๋ยวตายอีกสองวิ โอเคหมดเวลาพอดีครับ โอเคครับเป็นไงกันบ้างครับสำหรับปืนพกคู่ Diamatti นะครับ ต้องบอกเลยว่าระยะประชิดเนี่ย เล่นดีมากๆนะครับก็ระยะกลางนี่ก็ไม่ค่อยไหวนะครับแนะนำก็คือระยะประชิดแบบเผาขนเลยจะดีมากเลยนะครับแต่มันก็ <laughs> มันเป็นไปได้ยากครับโอ้โหทีมผมออกกันหมดเลยเหลือผมคนเดียวว่าแล้วทำไมมันเล่นยากจังเลยโอเคครับสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับก็สำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ